ช่องหมามีฟูแอนเดอะทูพี
อ้าวคนนั้นหาวเลย วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปดูนกกันค่ะ ครับ
ส่องอะไรอะครับ เจอนกอะไรครับ
มาเลย เข้าถึงไหมมาคุณพ่อคุณแม่เข้าได้เลยนะคะ ได้ไหมได้ไหมอ่า
ขอบคุณคุณอิ๋วนะครับ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับผมวันนี้ผม เรียกพี่มะเดี่ยวแล้วกันเนาะนะฮะพี่มะเดี่ยวแล้วกันนะครับ ก็มาเป็นวิทยากรนะครับ พาทุกท่านเนี่ยทำความรู้จักกับนกในสวนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยมาสวนนี้บ่อยนะครับสวนสมเด็จสวนรถไฟแต่ว่าไม่เคยได้ดูนกกันใครเคยดูนกมาก่อนแล้วบ้างยกมือขอดูมือเฮ้ยมีคนดูนกด้วยเฮ้ยหลายคนเลยอะจริงเหรอ งั้นวันนี้เด็กๆต้องสอนคุณพ่อคุณแม่แล้วว่าดูนกทำยังไงทำได้ไหมครับ
โอ้ดำ
ตัวไหนคะ สีอะไรคะ
สีดำดำทั้งตัวเลย
เขาชื่อนกอะไรนะคะ
นกดีกา
กา
ดำทั้งตัวเลย เป็นนะเห็นเห็นตัวตรงนี้สีดำเห็นตรงนี้สีขาว หนูเห็น
แล้วหนูคิดว่ามันเป็นนกอะไรนะ
ลูกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศมันบินไม่ได้นะ นกกระจอกเทศมันตัวใหญ่มากเลยนะ พักดื่มน้ำก่อนนะครับ
ของใครอ่ะ
ของหนูไงครับ เมื่อกี้เจอตัวอะไรนะคะ เห็นอะไร
มันไม่ใช่นกตัวมันคือตัวเงินตัวทอง
สีอะไรคะ
มันเป็นสีเทาตรงนี้คัน นกสีขาวปากสีดำขาสีดำค่ะชื่อนกยางเปียค่ะ
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสิบสาม
โอเค เราเจอตัวนี้เมื่อกี้ที่เราส่องนะคะ
ใช่
เราต้องค่อยๆย่องไปดูนะคะ เพราะว่า นกเขาขี้อายค่ะ
โอ้วัก
เบอร์อะไรนะ เบอร์ยี่สิบ
เบอร์เจ็ด
อ่ามีใครเห็นมีใครเห็นนกเอี้ยงสาลิกาบ้างเขาเดินไปเดินมาเนาะมันตั้งกล้องไม่ได้
เงี้ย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 
อ่า รู้ไหมทำไมเขาต้องเดินแล้วโยกหัว
เพราะว่าเพราะว่าเขาเอาไว้
อ่า นกเนี่ย ตาเขาใหญ่มาก
ทำไมอ่ะ
อ่า นี่ถ้าถ้านี่นี่เป็นหัวพี่ใช่ไหมตาเขาจะใหญ่เท่านี้เลย แล้วเขาจะเลื่อนลูกตาอย่างนี้ไม่ได้เขาก็เลยต้องหันไปทางหัว อืม แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินข้ามสะพานก่อน
นี่ค่ะ เราเจอนกตีทองนกประจำกลุ่มของเราแล้วนะคะ ดูซิว่าจะใช่ไหม อยู่ที่ไหนสักแห่งบนยอดไม้นี้นะคะ
ตีทองแล้วค่ะ
มันเป็นนก มันเป็นนกแบบไหนคะ
มันเป็นนกตัวเขียวเขียว
ค่ะ
เขียวแบบ
ตัวใหญ่ไหมคะ
เห็นตัวเล็ก เห็นไม่แน่ใจ
ในนี้มีไหม
เนี่ยค่ะ แบบประมาณนี้
อืม โอเคค่ะ
ต้องเดี๋ยวเราจะได้กินขนมกันที่อุทยานผีเสื้อแต่เราต้องเดินนิดนึง
นี่ค่ะ พักเข้าห้องน้ำ แล้วเราก็มาถึงอุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพ นี่ค่ะเด็กๆมาแวะพักกินขนมที่นี่แล้วเดี๋ยวก็จะมาดูแมลง
ว้าว
อาหารว่างอร่อยไหมคะ เป็นอะไรเอ่ย ว้าว แซนด์วิชปูอัด มีแครอทด้วยค่ะ แล้วก็มีนม
นะครับ มีทุกระยะเลยนะครับ อุ๊ย มีตัวจิ๋วด้วย มีเบบีของหนอนผีเสื้อด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆได้ลองหาดูซิว่า เอ๊ะ ไข่ของหนอนผีเสื้อหน้าตายังไง น้อง ไอดีค่ะ ไอดีขา ไอดีคิดว่าเป็น พี่หนุ่มหรือว่าพี่ป๊อกแป๊กครับ
ภารกิจวันนี้เสร็จแล้วค่ะ ไว้ไม่เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย